สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพามาเก็บไอ เรียกว่าอะไรอะ หญ้า ผักป่าที่กินได้นะคะ ที่เพื่อนๆทางยุโรปเขาเรียก ผักลืมผัวนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทางยุโรป แม้แต่ชาวต่างชาติเขาก็ ทำคลิปออกมานะคะ กินได้นะคะ มีประโยชน์ เรียกว่า Chickweed นะคะ Chickweed นะคะ Chickweed ที่เกิดขึ้นตามสนามหญ้าทั่วไปนี่แหละ แต่เราต้องเลือกที่มันอยู่ใน พื้นที่ที่สะอาดนะคะ ที่จะกินได้นะคะ มาดูลักษณะของเขา มาดูลักษณะดอกดอก นี่ เดี๋ยว ดอกจะเป็น โอ้ยเล็กๆขาวๆ จะมีแฉกนะคะ มี จะมีกลีบ มองลำบากเนาะอันนี้ ไหนอะ เนี่ยค่ะ กลิ่น รสชาติถ้ากินสดจะเหมือนข้าวโพดอ่อนนะคะ นึกถึงกินข้าวโพดอ่อนดิบๆอ่ะ กลิ่นอย่างนั้นเลยนะคะ กินสดแกล้มน้ำพริก แกล้มขนมจีนส้มตำ หรือว่าจะลวกนะคะ ลวกก็อร่อยนะคะ เก็บแบบ นี่ เก็บแบบดึงเลยมันจะมีแบบใย เป็นแบบ เหนียวเหนียว จะเป็นเส้นใย เนี่ยเป็นเส้นๆคล้ายๆหญ้ายืด ตรงนี้นะคะ มีกากใยมี สารอาหาร มีวิตามินซีด้วยนะคะ นี่ที่อยู่ในกระถางของเรากระถางผัก กระถางใหญ่ๆเลยอันนี้ เนี่ย พอดีปลูกไอ้อะไรอะ ต้นมะรุมมาไว้ในกระถางเนาะ อันนี้มันก็สะอาด ปลอดภัยจาก หมา จากแมว ก็พยายามเลือกที่มันสะอาดสะอาดนะคะ พื้นที่ถ้าจะลอง เก็บมากิน ครั้งแรกก็ กินนิดๆหน่อยๆลองดูก่อนนะคะ นี่มาดูลักษณะดอกอีกทีหนึ่งต้นนี้ กิ่งนี้ เห็นไหมเอ่ย แดดก็ส่องแต่เช้า อืม โฟกัส ลักษณะ ดอก กลิ่นหอมเหมือนข้าวโพด ข้าวโพดอ่อน ลวกจิ้มน้ำพริกนะ ถ้าได้เป็น กำใหญ่ๆนะโอ้โหอร่อยเลย เนี่ย เอาไปล้างให้สะอาด เดี๋ยวค่อยทำสะอาดดึง ผักลืมผัว กรอบๆหอมๆ กินสด นี่ ทดลอง เป็นคนชอบทดลองกินนะคะ กินได้ก็กิน แต่ต้องไปดูที่สะอาด ปลูก เขาเกิดเองตามกระถางตาม แปลงผักของเรานี่แหละ แต่ที่ ตามถนนหนทางเราก็ไม่เก็บเนาะ นี่ดึงถกเอาอย่างนี้เลย <laughs> อยู่ตรงกระถางไอ้ ต้นมะรุม เนี่ยใบ เลื้อยยัวเยียอยู่เนี่ย <laughs> ระยะ ต้องดูดีๆนะคะ ไหนกินได้กินไม่ได้ นี่ ลักษณะดอกเขาก็ เราก็สังเกตง่ายๆ ขาวๆ มีแฉก มันผักสด ผักแว่น กินเหมือนผักแว่นนี่แหละ กรอบหอม มีประโยชน์ เดี๋ยวเข้าไป ไปเอ ล้างทำความสะอาด นี่ ขึ้นอยู่อย่างเงี้ย โทษเด้อกล้องสั่น เดี๋ยวเราไป เก็บแล้วก็ไปล้างทำความสะอาด ได้แล้วกำหนึ่ง เดี๋ยวไปล้างกันค่ะ นี่ ผักลืมผัว หรือว่า Chickweed นะคะ ฝรั่งเขาจะเรียก chickweed สงสัยไก่จะชอบกินนะคะ นี่แหละ ของฟรีมีประโยชน์ นะคะเพื่อนๆ ก็มารู้จัก chickweed กันนะคะ อยู่ที่ ออสเตรเลียรัฐควีนสแลนด์นะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ใครอยากทดลองก็นี่แหละค่ะ ผักแต่ต้องดูที่สะอาดสะอาดนะคะ Chickweed chickweed กลิ่นหอมอร่อยกรอบเหมือนกินผักแว่นนั่นแหละ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ